สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้อ้อยจะพาเพื่อนๆมาทำขนมปัง Almond bread ค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ แป้งขนมปัง แป้งเค้ก ยีสต์ สารเสริมคุณภาพ ไข่ไก่ เกลือป่น น้ำตาลทราย นมสดแช่เย็น เนยขาว เนยสดค่ะ ขนมปังสูตรนี้เป็นขนมปังชนิดกึ่งหวานค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำแป้งขนมปัง แป้งเค้ก ยีสต์แห้ง และสารเสริม ร่อนรวมกันเลยค่ะ เราจะร่อนแป้งแบบนี้ประมาณสองครั้งนะคะ แต่ในคลิปนี้อ้อยจะทำโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมกันแค่เพียงครั้งเดียวนะคะ ไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปค่ะ เมื่อร่อนแป้งเสร็จแล้วก็พักแป้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนผสมของของเหลวกันต่อค่ะ ค่ะ นี่คือส่วนผสมของของเหลวนะคะ จะมีเกลือป่น น้ำตาลทราย ไข่ไก่ค่ะ นำส่วนผสมทั้งสี่อย่างนี้ลงผสมรวมกันคนให้เข้ากันนะคะ จริงๆแล้วส่วนผสมนี้จะต้องให้เย็นจัดนะคะ เดี๋ยวอ้อยเองก็จะต้องเอากลับไปแช่ตู้เย็นให้เย็นจัดอีกทีหนึ่งก่อน ก่อนที่จะนำมาตีกับแป้งขนมปังค่ะ ที่ต้องทำให้ส่วนผสมของเหลวนี้เย็นจัดก็เพื่อให้แป้งโดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพและยีสต์ทำงานได้ช้าลงนั่นเองค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราจะนำแป้งกับส่วนผสมของเหลวมาตีรวมกันแล้วนะคะ อ่า ส่วนผสมของเหลวก็เย็นจัดได้ที่แล้วล่ะค่ะ พร้อมที่จะนำมาตีแป้งได้เลยนะคะ จะทำให้แป้งขึ้นโดได้อย่างมีประสิทธิภาพและยีสต์ไม่ทำงานเร็วจนเกินไปค่ะ หัวตีที่จะมาตีแป้งทำขนมปังจะใช้เป็นหัวตีตะขอนะคะ ภาพช่วงนี้อาจจะหลุดเฟรมไปนิดนึงนะคะ พอดีอ้อยตั้งกล้องห่างไปนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยได้ดุลเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมของเหลวเข้าไป อ้อยจะใช้สปีดต่ำสุดนะคะ ถ้าใช้สปีดแรงไม่ได้นะคะ แป้งจะฟุ้งค่ะ เราไว้ใช้ตอนที่แป้งเริ่มเป็นเม็ดหรือว่าผสมกับของเหลวได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ ขั้นตอนนั้นค่อยปรับเป็นสปีดที่สูงขึ้นค่ะ อ่า ถ้าเราปล่อยให้เครื่องเขาตีผสมเองนะคะ โดยที่เราไม่ช่วยเนี่ย คงจะใช้เวลาในการตีนานมากๆเลยค่ะ งั้นเราก็ช่วยเขาหน่อยนะคะ ด้วยการ เกลี่ยๆแป้งลงมานะคะ นิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่าง ว่า แป้งเขาจะจับตัวเป็นก้อนให้เราภายในหนึ่งนาทีเองค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เราประหยัดทั้งเวลาและค่าไฟ เราจะใส่ส่วนผสมที่เป็นไขมันในช่วงที่แป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเป็นเม็ดๆไม่มีส่วนผสมที่เป็นผงแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้แป้งก็จับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมของไขมันลงไปเลยค่ะ เนยสดนี่ต้องยังเย็นจัดอยู่นะคะ ไม่ใช่เป็นเนยที่อ่อนตัวแล้วนะคะ อย่างนั้นไม่ได้นะคะ ต้องเนยที่ยังเป็นก้อนมีความเย็นอยู่นะคะ สปีดที่ใช้ในการตีสำหรับ KitchenAid รุ่นนี้นะคะ เอ้ยจะใช้ที่สปีดสี่ค่ะ ถ้าใช้สปีดที่ต่ำกว่านี้ ก็จะต้องเพิ่มระยะเวลาในการตีแป้งให้นานขึ้น ถ้าใช้สปีดที่สูงกว่านี้ แรงเหวี่ยงของเครื่องก็จะแรงมากๆนะคะ จนทำให้เครื่องเต้นได้ ขณะนี้สปีดสี่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าโต๊ะยังสั่นเลยนะคะ อ่า ด้วยเพราะอ้อยวางบนโต๊ะที่เขาไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่ เพื่อนๆบางท่านอาจจะรู้สึกปวดตา ปวดหัวลายตาได้นะคะ ต้องขอโทษด้วย รับรองว่าคลิปต่อต่อไปจะวางอยู่บนโต๊ะ ที่แน่นหนากว่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เครื่องตีแป้งไปนะคะ เราช่วงที่รอก็ไปทำไส้ฟิลลิ่งอัลมอนด์กันดีกว่าค่ะ ส่วนผสมมีเนยสด น้ำตาล เหล้ารัม ไข่ไก่ แป้งขนมปัง ผงอัลมอนด์ค่ะ เราจะตีด้วยวิธีครีมมิ่งนะคะ นำเนยสดมาตีให้อ่อนตัวก่อนค่ะ และตามด้วยน้ำตาล พอดีสายปลั๊กไฟของเครื่องตีแป้งมันสั้นนะคะ และต้องดึงเต้าเสียบปลั๊กเข้ามาร่วมเฟรมในคลิปด้วยนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยงามตาสักเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราจะตีเนยให้อ่อนตัวนะคะ เมื่อเนยเริ่มอ่อนตัวแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ เราจะตีเนยกับน้ำตาลจนฟูขาวครีมนะคะ เริ่มจะฟูขาวครีมแล้วนะคะ ตีอีกหน่อยนึง โอเคค่ะ ได้ละ ใส่ไข่ลงไปเลย ตีต่อจนฟูขาวนะคะ ไข่และเนยน้ำตาลเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ สีเริ่มเปลี่ยนเป็นสี ขาวนวลแล้วนะคะ ขอตีต่ออีกนิดนึงค่ะ โอเค เป็นขาวครีมแล้วนะคะ นำแป้งกับผงอัลมอนด์ผสมรวมกันก่อน ก่อนที่จะนำไปตีรวมกับครีมนะคะ เพื่อเป็นการลดขั้นตอนการผสมลงค่ะ แป้งหมดแล้วตามด้วยเหล้ารัมค่ะ เมื่อตีส่วนผสมเข้ากันแล้ว พักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแป้งขนมปังกันค่ะ โอ้ แป้งหลุดล่อนจากก้นหม้อแล้วค่ะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ แต่เพื่อความชัวร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีด้วยการดึงแป้งให้ยืดบางใสเหมือนแผ่นฟิล์มแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้ายืดแผ่นแป้งแล้วเกิดการฉีกขาด ก็ยังถือว่าแป้งยังไม่มีความยืดหยุ่นนะคะ ต้องตีต่อให้แป้งเกิดความยืดหยุ่นให้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะทำให้แป้งขึ้นโดได้เป็นอย่างดีค่ะ เมื่อเรานำเข้าไปอบในเตานะคะ ก็จะทำให้ขนาดแป้งเนี่ยฟูใหญ่ในปริมาณที่เยอะค่ะ ตอนนี้เราจะพักแป้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งคลายตัวค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็พักแป้งครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ อ้อยจะนำแป้งมาชั่งน้ำหนักดูว่าทั้งหมดหนักเท่าไหร่ แล้วอ้อยจะแบ่งออกเป็นสี่ก้อน ก้อนละเท่าๆกันนะคะ น้ำหนักที่แบ่งได้ก้อนละ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ เมื่อได้ก้อนแป้งแค่สี่ก้อนขนาดเท่ากันแล้ว นำมาปั้นให้เป็นก้อนกลมค่ะโรยแป้งนวลบริเวณโต๊ะที่เราจะคลึงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งขนมปังติดโต๊ะค่ะหลังจากที่โรยแป้งนวลแล้วนะคะ นำก้อนแป้งมาคลึงให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะความกว้างความยาวนี่แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเลยนะคะ เราไม่มีฟิกตายตัวนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะจัดใส่พิมพ์ขนาดไหนด้วยนะคะเมื่อคลึงแป้งได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็นำไส้ฟิลลิ่งอัลมอนด์มาปาดใส่เลยค่ะ เราจะทำเป็นไส้นะคะ ในตัวอย่างนี้อ้อยจะม้วนแป้งนะคะ ให้เป็นแท่งยาวนะคะ อ้อยจะทำสองรูปแบบให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แบบแรกนี่จะม้วนเป็นแท่งยาว แล้วก็ตัดหั่นครึ่งนะคะ ใส่เข้าไปในโหลพิมพ์อันเดียวกัน แล้วก็จะใช้กรรไกรตัด ตัดแป้งให้ขาดนิดๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยชมนะคะพิมพ์ที่จะใส่นี่จะต้องทาด้วยเนยขาวรองก้นพิมพ์แล้วนะคะ นี่ค่ะ อ้อยก็ใส่แบบนี้นี่คือหนึ่งแบบแล้วนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ จะทำเป็นลักษณะพันเกลียวค่ะ เพื่อนๆสะดวกทำรูปแบบไหนได้หมดนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามแบบอ้อยก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบเลยนะก็ใส่ไส้ฟิลลิ่งเหมือนเดิมค่ะ ป้ายเข้าไปค่ะ ปาดป้ายเข้าไปเลยค่ะ ใส่เยอะมากก็จะม้วนยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เอา เอาพอดีนะ งั้นจะม้วนยากนะคะ เส้นนี้ทำเสร็จแล้วก็จะพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอ้อยก็จะเอาอีกก้อนหนึ่งมาทำ ซึ่งจะไม่เอาลงให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะจะตัดคลิปออกไปเลยค่ะ งั้นคลิปมันจะยาวเกินไป อ่ะ ตอนนี้ก็คือทำแล้วได้สองเส้นนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเราจะพันเกลียวกันยังไงนะคะ นี่แค่นี้เองง่ายๆนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดครึ่งเลย แล้วก็ใส่กันคนละพิมพ์เลยค่ะแหมนี่ก็ได้หนึ่งอันแล้วนะคะ อีกอันหนึ่งก็ได้แบบนี้นะคะ ในวันนี้จะใช้พิมพ์โหลบทั้งหมด สี่อันนะคะ ส่วนแป้งก้อนสุดท้ายก็ทำเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เนี่ยจะเหลืออยู่แท่งเดียวเนาะ เราก็เอามาพันเกลียวกันเองเลย เห็นไหมคะ ก็จะได้หนึ่งอันเหมือนกัน เป็นเกลียวเพียงแต่แค่ไม่ต้องทำคู่ใครเท่านั้นเอง เห็นไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ก็รอให้ขนมปังขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ถึงจะนำเข้าอบได้ ช่วงที่รอก็นำไข่ค่ะ มาตีกันนะคะ ไม่ต้องผสมอย่างอื่นเลยนะคะ เอาไข่แดงไข่ขาวในฟองเดียวกันเลยค่ะ มาตีตีตีเนาะ แล้วก็เอามาแต่งหน้าขนมให้เกิดสีสันสวยงามนะคะ อ้อยไม่ปรุงรสใดๆนะ เราเอาแค่ไข่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมาทำนะคะ ไม่ต้องผสมใดๆ ก็ออกมาสีสันสวยงามค่ะ เอ๊ะ อ้อยจะเว้นดีไหมเนี่ย พอดีหน้าขนมปังมันแตกไส้ไส้ออกมานะคะเนี่ย ใส่ไส้มันปลิ้นออกมานะ ว่าจะทาไข่ตรงบริเวณที่ไส้มันปลิ้นออกมาดีไหมเอ่ยทาไปค่ะ ทาไปให้ทั่วนะคะ อบมาแล้วสีจะสวยมากๆเลย น่ากินสุดๆ โอเค ทาไปค่ะ ทาให้ทั่วๆเนาะ มันจะได้เหมือนๆกัน เหลืองๆเหมือนกัน สีสันจะได้สวยงามเหมือนกันพอทาไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยอัลมอนด์สไลด์เลยค่ะ แต่งขนมปังให้ดูสดใส น่าทานมากขึ้นนะคะอันนี้ไม่ฟิกนะ ใครชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ ได้หมดเลยโดยส่วนตัวคิดว่าใส่มากมันก็ดูน่าทานดีนะคะ เวลาอบออกมาแล้วเนาะโอเคค่ะ ตอนนี้ขนมปังก็ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ พร้อมเข้าเตาอบแล้วค่ะ แต่จะมีวิธีเช็คอีกทีนึงคือเอานิ้วเราจิ้มลงไปนะคะ ถ้าขนมปังยุบตัวลงไปหรือบุ๋มลงไป แล้วเราเอานิ้วเราออกปุ๊บนะคะ ขนมปังไม่เด้งขึ้นมาพร้อมกับนิ้วเราแสดงว่าขนมปังพร้อมอบแล้วค่ะ แต่ถ้าขนมปังเด้งขึ้นมาพร้อมกับนิ้วเราแสดงว่ายังไม่ได้นะคะ ต้องพักขนมปังให้ขึ้นโดต่อไปค่ะ ก่อนที่เราจะนำแป้งเข้าอบ เราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนล่วงหน้าประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไป อุณหภูมิที่ใช้ในการวอร์ม ก็อุณหภูมิเดียวกันกับชนิดของขนมที่จะอบเลยค่ะ ในวันนี้อ้อยตั้งอยู่ที่ไฟบน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟล่าง สองร้อย องศานะคะ ที่ตั้งอุณหภูมิไม่เท่ากัน เพราะว่าขนมปังอยู่ในโหลบเนาะ ฉะนั้นจะทำให้ก้นขนมปังเนี่ยสุกช้า ฉะนั้นต้องใช้ไฟแรง ส่วนไฟข้างบนเนี่ยจะต้องต่ำกว่านะคะ ไม่งั้นขนมจะอบมาหน้าเกรียมค่ะ เกรียมมากๆเลย แล้วก็ก้นขนมจะไม่ค่อยสุกนะคะ ตั้งไว้ที่ สามสิบ นาทีนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ขนมปังอบสุกแล้วนะคะ หืม หอม หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย จริงๆแล้วเนี่ยสูตรนี้อ้อยทำเป็นประจำนะ ถึงได้เอามาแชร์เพื่อนๆได้เอาไปลองทำกันดูค่ะ อร่อยบอกเลยว่าอร่อย ฟีลเหมือนทานขนมปังเนยสด แต่มันมีอัลมอนด์ นะคะ เป็นไส้อยู่ข้างในด้วย เราต้องรีบเอาขนมปังออกจากพิมพ์นะคะ อย่าแช่ไว้ในพิมพ์นานนะ เพราะว่าจะทำให้ขนมปังขึ้นเหงื่อแล้ว มันจะเสียง่ายนะ พักเขาให้เย็นนะคะ ให้เร็วที่สุดเนาะ เอาออกจากพิมพ์ให้เร็วที่สุดนะคะ มาแซะด้านข้างนำทางเขาหน่อยนะคะ เผื่อว่า ขนมปังอาจจะติดพิมพ์ได้เนาะ อืม ต้องขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆที่อ้อยต้องใช้มือเปล่าในการจับขนมนะ มืออ้อยสะอาดแล้วค่ะ ล้างแล้วนะคะ พอดีว่า เอ่อ มันร้อนด้วยเนาะ เราก็รีบจับรีบวางอะค่ะ เนาะ จะใช้ถุงมือ ก็กลัวว่าจะสกปรกกว่ามือเรานะ ก็เลยใช้มือเปล่าๆ แต่ซึ่งเราล้างแล้วนะคะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ ถึงกล้าจับขนมได้ค่ะ แล้วก็อ้อยก็ทำทานกันเองในบ้านด้วยนะคะ ไม่ได้เอาไปจำหน่ายที่ไหน หอมน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทำไปก็หิวไปนะคะเนี่ย โอ้ยหอมจริงๆ เดี๋ยวยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เราจะต้องพักเขาให้เย็นนะคะ แล้วก็ช่วงที่พักเขาให้เย็นเนี่ย เราจะต้องไปทำน้ำเชื่อมเพื่อที่จะมาราดหน้าขนมปัง ค่ะ ช่วงที่รอให้ขนมปังเย็นนะคะ เราก็มาทำน้ำเชื่อมกันค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่น้ำตาลกับน้ำเปล่านะคะ นำส่วนผสมทั้งสองนี้ขึ้นตั้งไฟ ให้เดือดค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ตั้งไฟจนเดือดนะคะ พอเดือดแล้วให้ยกลงค่ะ นำไปราดบนหน้าขนมปังที่เย็นสนิทแล้วนะคะ อ่ะเพื่อนๆคะ อ้อยจะไม่มีคลิปในการราดน้ำเชื่อมบนหน้าขนมปังให้เพื่อนๆได้ชมนะ พอดีว่า อ่า มันเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงค่ะ และอย่างคลิปมันก็จะยาวเกินด้วย อ้อยก็เลยไม่ได้ใส่เข้าไปนะ มันเป็นขั้นตอนที่ไม่ยาก ด้วยอะค่ะ อ้อยคิดว่าเพื่อนๆทำเองกันได้อยู่แล้วเนาะ ค่ะ ขนมปังตอนนี้ก็ราดน้ำเชื่อม และพักให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าหอมกลิ่นหอมมากๆค่ะ หอมนมเนยนะคะ ฟีลเหมือนทานขนมปังเนยสด แต่พิเศษกว่าตรงที่เขามีไส้เป็น filling อัลมอนด์ค่ะ เพื่อนๆดูเนื้อเขานะคะ นุ่ม นุ่มมากๆเลย เหมือนฟองน้ำเลยค่ะ กลิ่นนี้หอมนมเนยสุดๆนะคะ บริเวณนี้จะเป็นส่วนที่อ้อยห่อไส้เขานะคะ ไส้ filling นะคะ ไส้ filling อัลมอนด์นั่นเองนะคะ อืม อยากจะให้เพื่อนๆเอาไปลองทำกันดูนะ สูตรนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ อ้อยทำทานเป็นประจำนะคะ แล้วก็คนที่บ้านหรือใครที่ได้ทานแล้วมักจะเรียกร้องขอให้ทำให้ทานอยู่บ่อยๆ เพราะมันอร่อยจริงๆค่ะ ให้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะ รับรองว่าสูตรที่อ้อยเอามาแชร์เนี่ยคือคัดเลือกแล้วนะคะ ลองทำทานแล้วนะคะ ว่ามันอร่อยจริงๆ ถึงได้กล้าเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้เอาไปลองทำกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาขนมปัง ที่แสนจะอร่อย เข้มข้นไปด้วยนมเนยนะคะ รสชาติไม่หวานจัดด้วย กลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า รับรองว่ามีสูตรขนมอร่อยๆ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเยอะแยะมากมายค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ